ให้พากันสนใจปฏิบัติขอวัดมันมีศีลวัดภาวนาวัด เออสนใจ สนใจหักภาวนา เข้าบ่หักภาวนามันมันก็บ่เดินเด้ เข้าหักขอวัดเด้ถ้ามันเสื่อมมันก็เสื่อมลงหมดพร้อมกันนั่นแหละว่า ไปเฮ็ดทางกลมๆแปลนแปลนล่วงโลกไว้ถ้าล่วงกินขนมเขาแล้วบ่ห้อยเดินก็บ่มี มันเป็นเบื่อมันเป็นตะเบื่อเฮาว่า เออ ห้อยเดินก็บ่พอปานใดพอสมานมาแหละสองหอบสามหอบแล้วก็มาลำมาเลียมไปโลด หมอนี่ใครอยู่ได้นี่หมออยู่ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ปู่เขาไปจัก เฒ่ามาแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวจอบผู้นั้นไปเที่ยวจอบผู้นี้จอบมึงเจ้าของนี่มันใกล้จะตายแล้ว คนบอกว่าผู้จะก่อดีผู้จะก่อดีเข้ามาเขาเลยเห็นขี้แมวเหียงเต็มดงที่เที่ยวอีทานนะ จังว่า ว่าเขามูอยู่เสมอเสมอเราอุ่นไว้อยู่โอ้ยมูเข้ามาเนี่ยเขาก็จะขายอยู่สันพวกคนสั่นสูง คันเข้ามาเห็นเดินอยู่กลุ่มภาวนาอยู่นั่นเขาก็เป็นที่สบายมาเห็นปุงปงมุงเปียงอยู่ มันก็พออยากลุบลงขีดินพุนละว่าสันจักสิว่าจังไหนว่าสัน เขาก็เห็นครบซัวเขาอยู่ลูกเต้า หลายคนเติบมาเนี่ยอายุมันอยู่กับบ่มี เมื่อวานนี่ก็มาเถียงอยู่สองคนสามคนผลเมื่อวานนี่ก็ได้ อนุโลมพอแห้งนะ สั้นบวชแก้บาแก้บนพานสั้นบวชสามเดือนมันบ่มีในปฏิปทาของหลวงปู่มั่น ข้าราชาราชการมามาบวช สามเดือนมันก็บ่มีในปฏิปทาของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มหาหลวงปู่ฝันหลวงปู่อ่อนเพิ่นก็โอ้นอโอ้นอโอ้นออยู่เพิ่นอนุโลม บนเพิ่นเฮ็ดอย่างถึงใจได้เพิ่นอนุโลมเลย อนุโลมหลายกว่านี้เหรอบ่ได้เฮา หลวงปู่มั่นหลวงปู่มหาเพิ่นเว้าอยู่บ่อยๆอยู่
การปฏิบัตินี่ มีอานิสงส์อยู่หลายประการ หนึ่งบ่ได้ พระโสบ่ได้พระอรหันต์ในปัจจุบัน ก็จักได้ในเวลาจักตาย ใกล้จักตาย ใกล้จักตายมันพิจารณาเห็นกองทุกข์ นักเหรอมันเลยถอนอุปทาน มันเลยเบื่อศาสตร์อดีตอนาคตปัจจุบัน แล้ว คำว่าได้หัน จะเป็นนิสัยพระปัจเจกว่าท่านจะกลับไปปรารถนาพระปัจเจกว่าท่านคันว่าได้พระปัจเจก พอพระพุทธเจ้าองค์นามากบาทข้าถาเดียวก็สำเร็จพระอรหันต์เหมือนพระพาหิยะทารุกิริยะว่าท่าน เพราะอานิสงส์ในปฏิบัติแล้ว พระพุทธเจ้าเทศว่าเป็นแต่สักว่ารู้เป็นแต่สักว่าเห็นแล้วเออพอแล้วครับว่าท่านไปโลด เพราะอานิสงส์ สร้างเพียงพอแห้งแล้ว แต่ขังพระเจ้ากัสสปะผู้ผู้นั้น กัสสโปสิทธิสัมปันโนนะ การปฏิบัติบ่เสีย ว่าซะ บ่ได้พระอรหันต์ในปัจจุบันในชาติก็ได้ ในที่มีชีวิตอยู่ก็ได้ในเวลาใกล้จะตายเออ พระสุทโธได้เวลา ได้พระอรหันต์ในเวลาใกล้จะตายเด้ พระสุทโธทนะ พอสำเร็จพระอรหันต์ ก็เลยสิ้นสิ้นล่มป่านฆ่ากันเอาโลด พระราหุลไปอธิษฐาน ขอให้ คุณปูระงับเวทนาจากวางสักกันเถอะ พอได้รับธรรมเทศนาของพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าไปอธิษฐาน ขอให้โยมพอ ทุกขเวทนาขอให้ระงับลงจากวางพอได้เข้าใจความหมาย เทศอย่าให้ทุรนทุรายมากกำลังประชวรเด้ ปลงปัญญาลงในกองทุกข์ในอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นชัดแล้วก็ วิญญาณปฏิสนธิก็เลยบ่ได้ไปของอยู่มันไหนก็ สิ้นลมหายใจพร้อมกันก็เลยเข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นแล้ว โยมเมืองสาเกตเนี่ยสองเท่า โยมเมืองเมืองสาเกตสองเท่านะ นายเหี่ยวเหี่ยว ว่าเป็นตาเหลี่ยมใสคนชาวนา พ่อเห็นพระองค์เจ้าไปเมืองสาเกตกับพระอานนท์ ประกอดแข้งกอดขาพระองค์เจ้า โอ้ยลูกเอ้ยไว้ท่าน แม่ได้ยินตั้งแต่ว่าพอได้ยินตั้งแต่อยู่ผุ่นเมืองกบิลพัส หรือเมืองพาราณสีเมืองราชคฤห์ผุ่น เออปานคือบ่มาหาพ่อหาแม่จักเทียพ่อแม่คอยอยู่ลูกเอ้ยว่าซั่น เอ้ยมันเป็นจังซั่นคุณโยมเอ้ยมันยากจังซั่นจังซี่ซั่น พระอานนท์เกิดสงสัยแล้วหากบ่มีเวลาสิถาม เพราะมันยังบ่ทันถึงกาล พอเห็นหน้ากันเที่ยเดียวไปกอดแข้งกอดขาหลดพระองค์ก็ยอมให้กอด พระองค์ก็เลยเทศยองอายุหันเลยสำเร็จพระอรหันต์อายุแปดสิบแล้วทุกคนทุกคน ก็พระท่าน พอเจ็ดมือก็พากันเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานเบิด พอหลังมาได้โอกาสพระอานนท์เลยกราบทูลถาม โยมเฒ่าสองคนน่ะ เป็นหยังจึงพ่อเห็นพระองค์เจ้ามากอดแข้งกอดขาโลดแท้เป็นเหตุให้คนน้อยสงสัยแท้ว่าท่าน โอ้เอาตัวอยากรู้จักบอกว่าท่านอยากรู้จัก สองเท่านั่น เคยเป็นพ่อเป็นแม่เฮามาหาร้อยศาสตร์ติดกันก็มี เคยเป็นอาวเป็นอาเป็นป้าเป็นลุงเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวเป็นพี่ชายเป็นน้องชายมา นับอันนี้ก็ซาสังสาราบ่ได้อานนท์เลยว่าซั่นความคุ้นเชื่องอันนั้นติดมา เพราะธรรมดาสาวกละวาสนาและนิสัยบ่ได้เด้ว่าซั่น นิสัยนั้นติดมาพอเห็นกันก็เลยคุ้นเชื่องโลดว่าซั่น บ่เคยเป็นแม่ผู้นี้บ่เคยเป็นอ้ายผู้นี้บ่เคยเป็นชายผู้นี้บ่เคยเป็นน้องเขยน้องสาวบ่เคยได้เป็นมิตรบ่เคยได้เป็นสหายในไตรโลกธาตุในเธอไปหาวังโลกว่ามันศาสตร์หนึ่งกับศาสตร์หนึ่งเลยมันบ่มีได้ว่าซั่น พระองค์เจ้า มันศาสตร์หนึ่งกับศาสตร์หนึ่งละ การท่องเที่ยวในวัฏสงสารมีหลายจนถึงเพียงนั้นละอานนท์เลย ในอิติวุตกะ กระดูกของพวกท่านทั้งหลายเก็บไว้เท่าหัวแม่มือนี่ ศาสตร์หนึ่งศาสตร์หนึ่งเก็บไว้เท่าหัวแม่มือล่ะศาสตร์เป็นสัตว์ที่สารบ่ต้องว่าศาสตร์เป็นอื่นก็บ่ต้องว่าว่าแต่ศาสตร์เป็นมนุษย์นะฮะ อันชั่วกับหนึ่งเนี่ยใหญ่ก็ภูเขาสิเนโนราชนะฮะคันว่าให้อันตรธานหายไปว่า น้ำตาของพวกท่านทั้งหลายว่าแต่ศาสตร์เป็นมนุษย์นั่นนี่ นั่นๆจึงจึงได้ออก อันชั่วกับหนึ่งนี่ หลายก็มหาสมุทร ทะเลพุ่นว่าซั่นสี่มหาสมุทรพุ่นว่าซั่นคันว่าให้อันตรธานหายไปว่าซั่นการท่องเที่ยวในวัฏสงสารน่ะมันมากถึงเพียงนั้นล่ะอานนท์เลยว่าซั่น เธอที่เชื่อหรือว่าเชื่อก็ให้เป็นเรื่องของเธอว่าซั่นพวกเราตถาคตพูดตามเป็นจริงว่าซั่น พระอานนท์ก็เลยยอมเอ่ย พระอานนท์เป็นพระโสดาบันนี่เอง ในปฐมปัญนาปฐมปัญนา ปฐมปัญนา ทำบุญอันใดทำบุญอันใดต้องอุทิศหาไตรโลกธาตุหมด พระองค์เจ้าเราสอนจังซั่น บุญของเฮาเล็กๆน้อยๆนี่ไปทำท่าเป็นผู้มักง่ายไฟสูงไปโอนหาไตรโลกธาตุนั่น มันก็เหมือนทนตัวว่าซั่น มันเสียมาด้วยสายพระองค์เจ้าว่าซั่นของเฮามีหน่อยๆนึงไปทำท่ามักง่ายไฟสูงไปโอนหมดไปโอนอุทิศให้ไตรโลกธาตุเมื่อเท่าที่ได้ยังมา นั่นแล้วอานนท์ในมันแห้งได้นั่นแล้วมันแห้งได้ปฏิทานาไมบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญนั่นนี่ว่าซั่น เรียกว่าบ่บ่บ่เรียกว่าบ่กินข้าวปลูกห่มพนุงว่าซั่นเรียกว่าหว่านพืชเอาผลอยู่เสมอเสมอเสมอว่าซั่น แห้งได้บุญหลายอานนท์เลยว่าซั่น พระองค์เจ้า แผ่เมตตาถึงโลกุตระสิแผ่จังไหน แผ่เมตตาในโลกีสิแผ่จังได แผ่เมตตาในโลกุตระ โยนิสี ขอให้ สัตว์ทั้งหลายจง ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ทุกเมื่อเถิดนะครับ โยนิสีทุกทนาจงเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์อยู่ทุกเมื่อบ่มีประมาณเถิด ผู้เกิดในขั้นในใครในเขาในใครแล้วเกิดผู้ขึ้นเขาที่ถึงบ่ถึงเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเฮาเฮาให้ คือฝนนั่นแหละเขาจะต้องเอาบ่ต้องเอาเป็นเรื่องของคนถึงยามตกก็ต้องตกโลด คือแดดน่ะไผจะฝิงบ่ฝิงตายก็ตาม เออคือห่มล่ะไผที่เขาบ่เขาก็ตามมีหน้าที่ก็ต้องห่มมีหน้าที่ก็ต้องแดด คือดินล่ะ ไผต้องการเหยียบบ่เหยียบก็สร้างหามีดินอยู่ อันนี้คือกัน ถ้าอุทิศกุศลผลบุญของเขาเขาสิได้รับบ่ได้รับเป็นเรื่องของเขาเรื่องเฮาให้เป็นเรื่องของเฮา เออ แผ่เมตตาถึงโลกุตระ เป็นอปมัญญาอปมัญญา โยนิสีทุกทนาจงเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์อยู่ทุกเมื่อเถิด สุขในพุทธธรรมสงฆ์นี่คือสุขจังได สุขในพระโสดาบันสุขในสกทาคามีสุขในอนาคามีสุขในพระอรหันต์เนี่ยมันเป็นสุขก้าวหน้าเด้ มันบ่มันเป็นสุขถอยหลังเลยอันนี้ สุขถอยหลังอ่ะ สุขนั้นได้กินหลายขี่กองใหญ่นอนรับหลาย ฝันหลาย สุขน้ำอามิตรภายนอกอันนี้ อันนี้แผ่เมตตาในโลกีนี่ แผ่เมตตาในโลกุตระมีอานิสงส์หลาย ทุกสิ่งทุกอย่างพิจารณา ลงถึงอนัตตาธรรมมัด ไม่ได้ขัดข้อง เมตตาเป็นอนัตตาที่บ่มีเว้น เป็นจิต เป็นอนัตตาจิตที่บ่มีเว้นเป็นอนัตตาจิตที่บ่มีมีภัย เป็นอนัตตาธรรมที่บ่มีเว้นเป็นอนัตตาธรรมที่บ่มีภัยน่ะลงได้คือกัน อสุภกรรมฐานก็ลงถึงอนุตตาได้เหมือนกัน อนัตตาเปื่อยอนัตตาเน่าอสุภะอสุภังนะสัตโตนะชีโวสุญโยสัพโพปานายัง ปิณฑปาโตอคิคุชนิโยอีนังอีมังภูติกายังปัตตวานี่ฮะนี่ มันเป็นของบูดของเน่าของบูดของเน่ากับแพ้ลงถึงอนัตตาได้คือกันละอนัตตาบูดอนัตตาเน่า ว่าของฉัน พุทธคุณ ภาวนาลงถึงอนัตตาได้บ่ ธรรมคุณสังฆคุณอนัตตาคุณอันที่บ่เกิดบ่ดับ อนัตตาคุณ อันเหนือโลกทั้งหลาย บ่แม่นนามมาคุณ คุณนาน้ำก็แม่นหรือน้ำมาคุณก็แล้วแต่สิว่าเป็นของบ่เกิดบ่ดับ คุณพระพุทธเจ้าบ่เกิดบ่ดับมันเกิดมันดับแต่ผู้บริกรรมพุทโธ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 นั่นล่ะมันเป็นเจตสิก คุณของพระพุทธเจ้าเพราะว่ามันเกิดมันดับไปไสเป็นโลกุตตรคุณ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หมุนคุณพ่อคุณแม่โอนขึ้นขึ้นใส่กันแล้ว คุณท่านผู้มีคุณก็โอนขึ้นไปคุณแล้วหมดแล้ว คุณครูบาอาจารย์คุณสรรพคุณทั้งปวงในโลกีเป็นเมืองขึ้นของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหมด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เป็นเมืองขึ้นของพระนิพพานหมด ยอดพระคุณไปร่วมกันอยู่พุ่นร่วมคิ้วคุณ คุณอันบ่เกิดบ่ดับพุ่น นั่นพิจารณาจนถึงโลกุตตรคุณ กาย พิจารณาลงถึงอนัตตาได้บ่ กายเป็นแต่สักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงกายานุปัสสนาเวทนาคือสุขทุกข์และไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอารมณ์ว่าเวทนาก็สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงเวทนานุปัสสนาใจที่เศร้าหมองหรือผ่องแผ้วเป็นอารมณ์ว่าใจก็จะเป็นสักว่าใจไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงจิตตานุปัสสนาธรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศลที่บังเกิดกับใจเป็นอารมณ์ว่าธรรมก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงธรรมานุปัสสนา อันนี้ก็เรียกว่าพิจารณากายเวทนาจิตธรรมลงถึงอนัตตาเหมือนกันถือว่าอย่างไรสัก ในพระพุทธศาสนาอนัตตานั่นละเป็นธรรมอันลึกล้ำก็มูสิมาถอนอุปทานได้ บางคนยืนยันว่า มุมีบุญอยู่ไปอยู่บนจิตเด่นดวงหันสั่น มุมีบุญอยู่ไปอยู่อุเบกขาหัน บ่อยู่มีบุญอยู่ไปอยู่น้ำผู้รู้หันมีแต่ผู้รู้โอนโตนด้วยสั่นเพิ่นว่าน่ะ อุเบกขามันก็เป็นอุเบกขวงคือกันให้แล้วครับมีผู้ไปยึดมันถือมันเอาเป็นทรัพย์เป็นบุคคลเป็นเล่าเป็นเขา ผู้รู้มันก็มีผู้ประคันมีผู้ไปยึดมันถือเอาเป็นเล่าเป็นเขาเป็นทรัพย์เป็นบุคคลมันก็เป็นภพเป็นชาตินั้นละเอียดคือกันฮะ อุเบกขาสุขทุกข์ก็ได้ สุขทุกข์โสมนัสโทมนัสอุเบกขาเนี่ย มันมีผู้ไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของมันก็เป็นภพเป็นชาติอันละเอียดหมดนั่นแหละให้ว่าของสัตว์เอารอด เป็นวิญญาณปฏิสนธิหมดนั่นแหละ เป็นเหตุเป็นกรรมเป็นวิบากหมดนั่นแหละ เหตุกับผลของเหตุเนี่ยกรรมกับผลของกรรมเนี่ย วิบากเนี่ย เหตุพืชกรรม ผลของเหตุผลของพืชผลของกรรมมันก็สมพอกันเขาได้ ส่วนไปทั้งผิดทั้งถูกมันก็เป็นเรื่องนึงอีกต่างหาก พระอรหันต์อยู่ฝากผิดฝากถูกพุ่น ฝากได้ฝากเสียพุ่น พอบ่สำคัญว่าได้หยังก็สิสำคัญว่าเสียหยังสั่น พอบ่สำคัญว่า ศูนย์หรือบ่ศูนย์นะสั่น กติจะได้พระพระอรหันต์ศูนย์หรือบ่ศูนย์อย่างไรสั่น อดีตก็ส่งขึ้นให้อดีตอนาคตก็ส่งขึ้นให้อนาคตปัจจุบันก็ส่งขึ้นให้ปัจจุบันใช่หรอ บ่ไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้วสิว่าวิญญาณปฏิสนธิเพิ่นไปตั้งอยู่บนไหนสั่นสิว่าภพอยู่ไสสิว่าชาติอยู่ไส ภวะภวะปัจจโยนั่นจิตเข้าภวังค์จิตเข้าภวังค์จิตเข้าไปหาภพมันล่ะ ภวะภวะมันเป็นปัจจัยอยู่น่ะพอจิตอยู่ในภวังค์ก็เป็นภพคือกันนั่นล่ะ ว่าว่าของฉันว่า ของมันบ่มันสมาธิหัวโต ภาวนาสิบปีเศร้าปีก็สิ มาว่าแต่สมาธิหัวต่อนิมิตเทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมเหลื่อมย่ำย่ำเงียบเงียบอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เว้นมันเหลื่อมอยู่คือหยังนี่ บักพัดบักงันมันมันก็เหลื่อมอยู่บ่เห็นมันมาละกิเลสได้ เออดาวมันเหลื่อมแผลบๆอยู่มันนั่น อืมแก้วแหวนแสนสักนี่มันแห้งเหลื่อมตัวหันบ่เห็นมันมาละกิเลสให้เฮา แจ้งสว่างไปพุ่นผู้ขาแจ้งไปผู้ภาวนาแจ้งสว่างไปพุ่นผู้บอกว่าเอามาอวดด้วยพระอาทิตย์มันแจ้งไปหอดใสพุ่นบ่เห็นมันละกิเลสให้เฮา งงสั่นเอาโลดว่า ลองให้มีอภินิหารได้ไหมเพื่อว่า ดำดินบินบนบ่ได้จะซื้อมาเว้าแม่ข้าบ่เชื่อหรอกว่า คันสิเชื่อกับปลารถสารนังคัสสามีซะเพียงมันแห่งดำดินเก่งตัวเอียนสารนังคัสสามีมันน่ะ นกสารนังคัสสามีมันน่ะมันบินเก่งเพียงเนี่ย แม่งอีหยังเนี่ยมันไต่น้ำได้แม่งอีทู่บ่เขาเอิ้นไต่กจางจางแลนไปเนี่ยแม่งอีทู่สารนังคัสสามีเป็นหยังบ่ว่าซั่น อืม เทวบุตรเทวดาอินพรหมพยมพระการยตโลกบาลทั้งสี่มันบ่จะแต่อำนาจอนิจจังบ่ อืม ขึ้นเบิ่งได้ไปยังอาราธดาบสอุตกดาบสนั่น ตายฆ่า เป็นผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่เป็นผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ตายฆ่าบริกรรมฆ่าพระฆ่าอันนั้นไปเกิด ในอรูปภพพุ่น แปดหมื่นสี่ พันกัป ถึงป่านนั้นยังอยู่แต่อำนาจอนิจจังเนี่ยมาเกิดเป็นผีเป็นเพศเป็นผีเป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นคนหูหนวกตาบอดอยู่นั่นนี่ นั่น ว่าท่านเอาโลดว่า เทวบุตรองค์หนึ่ง ไปยืมเขาเขาว่า อันพระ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 อินทร์ผู้หนึ่งไปยืมเขาเขาว่าท่านมาใส่เขา เออ ว่าท่านใส่เขายืมเขาหมื่นหนึ่งยืมเขาสิบสองกิโล เลยเลยผ้ามูเฮ็ดหนถอกหนทางเป็นหัวหน้าหัวตาเฮ็ดโสสะลงศาลา พอถึงเวลาตายมากก็ระลึกถึงอันนั้น แล้วเวลานั้นพระอินทร์ก็เลยปวางอยู่ก็เลยได้ไปเป็นพระอินทร์ เมื่ออันนี้สงพระอินทร์เลี้ยอะไรลงมาเป็นข้วยไถหน้าให้เขาอยู่เพราะว่าได้ใส่เขาเขานั่น พวกโลกขิยะได้เนี่ย มันบ่คือพระโสดาบันเด้ โสดาบันจะเป็นโลกุตระ เออ อันนี้มีปัญหาสอดเข้ามาว่า สันดาวดึงนี่เป็นสั้นโลกีหรือโลกุตระ มันกระปนกันเนี่ยทั้งโลกีกับโลกุตระคือกันน่ะคือมนุษย์เท่านี่น่ะกระปนอยู่ทั้งคนที่หดสามานกระปนทั้งพระโสดาบันกระปนทั้งพระสกทาคามีอนาคามีอรหันต์อยู่สิล่ะ ว่าของท่านว่า มันกระปนกันอยู่นั่นน่ะโลกอันนี้ บ่มีเนี่ยผู้ใดไปปนแต่สั้นอวิหาอัตปาสุตตาสุตสีอกนิตกาเนี่ยไม่ใช่พระอนาคามีอย่างพวกเดียว เนื้อนั้นมันปนกันอยู่